ขอบคุณมากครับ
เพื่อนรักของเราย้ายทีมไปพูดอะไรกับเขาหน่อยสิ
ขอให้ดีด้วย อาจจะดีว่าทำไม
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ขอโทษ โยฮันโยฮัน กรีดออกมาสิ อ่ะตรงนี้ตรงนี้โยฮันอ่ะ ห้ามขยับนะ ขอลูกบาสอีกลูกครับอีบาส Thank you พี่จอยบอกนะพี่บอก ซื้อละ อินโดนีเซียซื้อแล้ว นะฮะ ขอลูกบาสอีกลูกครับ อ่ะ ได้แล้วทางบ้าน ตายละ โชคดีนะคะ อีบาส ทุกคนมองอยู่กล้องพร้อม ไปค่ะ อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาตรงเดี๋ยวก่อน ชุดตรงนี้ไม่ได้คะแนนเหรอ ถ้าตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็2 คะแนนเหมือนกันโอเค บวกมือให้หน่อย ขอบคุณมากจอร์จ That was เนี่ยคุณมาทำไมให้พูดเสียงดัง Very surprised the come fan club from Indonesia เลยนะ อยู่ เขาแบบอุตส่าห์บินมาเลยอ่ะน่ารักมากๆเลยนะคะดีใจเนาะมีคนมาเชียร์นะ
Thank you. I'll get the win for you. I'll get the win for you.
Which one you choose, white or black? ฮะ white team or black team? ถ้า white team ก็ win ถ้า black team ก็ทีนะคะ <laughs> ไม่ต้องอ่ะขอบคุณมากไปวอร์มได้ สู้ๆนะคะ ฉัน
ใช่ใช่ครับ
ก็มีอะไรจะบอกทีมไว้ไหมคะ
ระวังหนาวครับ
ไอซ์ตามชื่อเลยก็คือทีมไว้ระวังหนาวนั่นเองนะคะเดี๋ยวก่อนขอบคุณด้วย เนี่ย แล้วมันวอร์มกันยังไง อันนี้คือเหตุการณ์ปกติไหมคะ ค่อยๆสิคะเด็กๆ ตายละแป้นบงแป้นบาสเนี่ย จะพังหมดละ ฉันมาตรงนี้แล้วไม่ใช่เหรอ แป๊บอันนี้แซมหรือเปล่า สวัสดีค่ะแซม วันนี้แซมเล่นด้วยไหมคะ ไม่ได้เล่นมาเชียร์เฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวได้ลงแน่นอน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
เพราะว่ามั่นใจในทีมว่าวันนี้ชนะแน่นอน
เอาจริงๆแล้วนะ ปีแรกตื่นเต้นไหมปีแรก
สั่นครับสั่น
ปีนี้ก็คือโอเคเลย
ยังดีอยู่ครับ
นี่
ไม่รู้ว่าในสนามจะเป็นยังไง
เธอต้องทำได้สิ มันอีกปีหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นสู้ๆไปวอร์ม มาที่อีกหนึ่งคนพี่ มาหาพี่หน่อย พี่อยู่นี่เพิ่งลงเดินรอมาในสนามเลย พี่ขอเสียงพี่หน่อยเร็ว สนิทกัน คิดอะไรมาก อะไรนะ อยากเห็นฉันทักทายแบบนี้จากจอร์จกวินเหรอ พวกเธอเนี่ย อาทิตย์นี้ลงด้วยไหมเนี่ย
ลงอาทิตย์นี้
แจ้งยู23แบนเตอร์เรกันดั้มพอสและไอซ์ครับนั่นคือ Black Team
ส่วน White Team ครับนำมาโดยกัปตันเต๋อคอปเตฟกวินลีโอ ต้นสรันโทมัสบี้พี่บาสและU23 อาตอม คาวินซัมเมอร์และเบนจามินครับ
จอร์จ โอ้โห เอาใจเย็นๆใจเย็นๆเก็บเสียงให้กริ๊บในสนามด้วย จอร์จครับความพร้อมเป็นอย่างไรครับแมตช์นี้ครับแมตช์ที่2ครับ
พร้อมมากครับ
เพื่อนรักของเราย้ายทีมไปพูดอะไรกับเขาหน่อยสิ
What are you doing? เอาไปยืนข้างหลังทำไมอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลัวเหรอ ซุ่มดูก่อน
เอ๊ะประธานโทษครับอันนี้เขาปั๊บกันหรือว่าเขาจีบกันครับเนี่ย ปั๊บกันอยู่ใช่ไหม
เพราะว่ารอบที่แล้วอยู่ทีมเดียวกัน ตอนนี้ต้องแยกกันไง
กวินความพร้อมตอนนี้
ก็ พร้อมเท่าที่พร้อมได้แล้วกันครับ
โอเค
พร้อมครับพร้อมครับวันนี้พร้อมครับ วอร์มไปเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่มีออมมือนะในสนามเดือดแน่นอน
โอ้ไม่มีแน่นอนครับ
โอเค Black Team ขออนุญาตเจเจครับเชิญครับ
อะไรครับ
แมตช์นี้ความมั่นใจขนาดไหนเชิญเลย
โอ้โหไม่อยากพูดเยอะครับเพราะมั่นใจเต็มร้อยอยู่แล้วครับผม
นี่
ยังไง Black Team ก็ชนะครับวันนี้
ยังไง Black Team ชนะ
นะ
ฝั่งนู้นเป็นไง
ยังไงลีโอเขาบอกว่าวันนี้แบล็คชนะแแน่นอนอ่ะ
เมื่อกี้เจเจพูดว่าตอนซีซั่นหนึ่งนั่งดูอยู่ใช่ไหมครับ พอเจเจแข่งซีซั่น2เสร็จเจเจอยากกลับไปนั่งดูเหมือนในซีซั่นหนึ่ง นี่ เอาเว้ยเอาเว้ย
ยังไงโทมัสวันนี้ จัดการเลยไหมทีมแบล็ค
ครับ วันนี้ผมขอแต้มหนึ่งได้ไหม
ขอกันแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
ต้องสู้สิไม่ได้
ขอแต้มได้ไหมพี่
โอเคโอเควันนี้
ให้มากวิน บอกมันพันแข้งพันขาโดนเข้าไปขวางอยู่แล้วครับ จังหวะนี้
มาทุ่มเสียขอแล้วหลุดมือครับลีโอบอลออกมาได้ลีโอให้มาที่ชามินเคาะลุยเข้ามา spin move ลูกนี้แล้วขาตัวขึ้นไปแล้วฟาวโอ้โหเกือบจะเป็นฟาวลงอยู่แล้วสั้นไปนิดเดียวครับเล่นต่อได้เลยนะครับบอลอยู่ที่กันดั้มดึงจังหวะอยู่ด้านนอกครับให้ออกมาที่จอร์ด มองดูหาจังหวะครับดูช่องแล้วไถเข้าไปไม่ได้สะบัดออกมาทางซ้ายกันดั้มยิงไกลลูกนี้และไม่ลงเก็บจังหวะ2ต่อมาได้จอร์ดให้มากันดั้มอีกทีกันดั้มดึงจังหวะหยอดมาที่จอร์ดครับจอร์ด ประกบกับทางลีโอหมุนมาลูกนี้ดีดคืนมาด้านนอกไม่ตรงเพื่อนเลยครับโอ้โห
มีการเปลี่ยนตัวกันหน่อยครับทางทีมไว้เอาโทมัสลงมาแล้วครับ
โอกาสตีเสมอหรือขึ้นนำมาแล้วครับตอนนี้ครับ10-11 คะแนน กันดั้มจะส่งบอลเข้าไปเล่นนะครับ โค้ชเตรียมตอนนี้ยืนตึงเครียดเลยครับ หยอดบอลมาจอร์ดโยกมาเจอกับกวินด้านในหมุนหลอกแล้วขึ้นวางลูกนี้ไม่ลงโอ้โหทำได้สวยแล้วครับกันดั้มปัดบอลมาเข้าทางไว้ทีมอยู่ที่ชามิน
ชามินครับโดนกันดั้มขวางอยู่สุดท้ายไปไม่ได้แบ็คทีมเอาบอลไปได้ครับมาร์คให้มาที่กันดั้ม โยกหลอกพลิกแล้วจ่ายให้มาร์คชุดโอ้โหโดนบล็อกโดยชามินครับ
โอ้โหจังหวะจ่ายบอลมาให้มาร์คยิงว่าสวยแล้วแต่จังหวะบล็อกของชามินสวยกว่าครับ โอ้โห เกมรับเหนียวแน่นผมเลยครับ 11-10 ครับบอลเป็นของ Black Team 4.4 วินาทีนะครับในการบุกเพลย์นี้ของ Black Team ครับ
จอร์ดครับให้กันดั้มลองชูดมาแล้วมันสั้นไปครับ
เปลี่ยนการครอบครองบอลครับเป็นของ White Team เวลาการแข่งขันเหลือ2นาที42 วินาทีนะครับ 11-10 ครับช่องว่าง1คะแนน White Team นำ
ไปทีครับได้ส่งลูกลีโอให้มาที่ชามินครับชามินพลิกหนีแต่ยังชูไม่ได้ให้กวินโอ้โหกวินโดนโค้ชทีมก็ตันชูได้แต่ไม่ลงชามินเก็บตกไม่ลงเหมือนกันครับชิงจังหวะตรงนี้แล้วจอร์จเวอาเอาให้กันดั้มชูดไม่ลงชิงจังหวะมาได้ครับชามินเอาออกวงนอกก่อนครับ
โอ้โหดูครับแต่ละจังหวะลุยเข้ามาด้านในชามินขึ้นยิงแล้วซ้ายไม่ได้กันดั้มปาดออกมาเร็วให้มาร์ค ดึงจังหวะลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นเลยลูกนี้ไม่ได้แต่ว่าฟาวล์ได้ยินเสียงนกหวีดนี่คือฟาวล์แน่นอนครับ แล้วมาร์คตอนนี้ บอลมาที่มาร์คมาร์คสะบัดขึ้นกับมากันดั้มกันดั้มดึงจ่ออยู่ด้านบนครับกันดั้มลากมาขวาหลอกมาอ้าวหลุดมือครับไปเข้าทางชามิน
มาที่ลีโอต่อมาที่กวินชุดทันทีไม่ลงครับลีโอเก็บได้แต่ว่า
และจังหวะ landing ลงมาเหยียบทางกันดั้มไปนิดหนึ่งนะครับ ดีที่ดึงจังหวะโอ้โห ลีโอไตร ดูครับ 12-11 ครับไว้ทีมนำแล้วดูตัดมาสวยมากแล้วคือดีโอโอ้โหบล็อกอย่างงามอุ้ยแล้วบอลเข้าทางกันดั้มกันดั้มสาดไปอีกทีจอแจ้งหันขึ้นไปยังเล่นไม่ได้ครับที่กันดั้มกันดั้มล้อดีขึ้นออกมาจอแจ้งสองสั้นไป
ลงครับเอาออกมาได้แล้วมาบอลมันออกไปแล้วทะลักไปแล้วครับ
ไม่ยอมเสียไปแน่นอนใช่ไหมครับพี่โอ
ใช่ครับ จริงๆนัดที่แล้วเราก็ตาม4แต้มแบบนี้เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นไปได้ยังเป็นไปได้อยู่ครับ ครับ
ครับอ่ะอยากให้ขอ เชียร์ทีมแรกหน่อยครับ
ขอกำลังใจจากทีมแรกนะครับ ก็ฝากเชียร์เยอะๆแล้วกินเยอะๆครับผม Please cheer us. ฝากเชียร์ทีมแบล็คเยอะๆด้วยนะครับ
เนี่ยนะฮะก็บอกเลยว่าตอนนี้ทีมแรกเองนะฮะก็วางแผนเตรียมตัวกันนะฮะพี่โอมก็อยู่กับเราตอนนี้โค้ชเก่งก็อยู่ข้างในสนามแล้วนะฮะคือไม่ยอมแพ้แน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าแมตช์ต่อ มาชนะทีมไว้ได้หรือเปล่าครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตนะฮะส่งกลับคืนนะฮะไปที่
นะครับเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับนี้ต้องดูว่า Black Team จะทำได้อีกไหมนะครับหรือว่าจะเป็น White Team ตามตีเสมอ1-1ครับ มีการสลับ line up นิดนึงนะครับเอาพี่ๆลงมาก่อนนะครับของ White Team Black Team เปิดแล้วนะครับเจเจให้มาที่แมนเตเรแมนเตเรลุยเข้ามาแล้วให้กับเจเจหลอกข้ามเข้ามาด้านในแล้วลูกนี้วางไม่ลงอ้าว เป็นบอลของ White Team กันต่อเลยนะครับ น้องอะตอมกลับมาแล้วครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องอะตอมหน่อยแล้ว พิชามาแล้วครับลูกนี้ขึ้นมาขวา เสมอนะครับ29-29 เหลือ16 วินาทีเสมอต้องต่อเวลาหรือเปล่าลูกที่ขวาไม่ได้เอาละครับตอนนี้วินาทีสุดท้ายดูว่าพี่บอลยิงแล้วไม่ได้5 4 3 2 1ยิงไป เรียบร้อยเป็นครั้งแรกของการแข่งขันครับ
โอ้โห ดูเดือ สนุกสนานเข้มข้นมันหยดติ๋งจริงๆครับแมตช์นี้
2 ลูกครับนีโอไทยมีโอกาสปิดเกมถึง 2 ครั้งเลยครับ
ถ้าเป็นลมได้ผมเป็นไปแล้วครับตอนนี้
มาครับจอแจ้งถึงกับหันหลังเลยครับตอนนี้ อ้าวไอ้ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นลูก
เอาไอ้ใจเย็น
และไม่ได้ครับโอ้
ไม่ลงอีกแล้ว
ย
โดนเก็บเอาออกไม่ลงครับ
โอ้โหเอาละไอ้ก็ไม่ลงสักทีพี่ทน และลูกสุดท้ายครับ จะปิดหรือไปต่อลูกนี้ ไม่ได้
โอ้โห อะไรกันนี่เกมดำเนินเดินต่อไปครับจอแจ้ง ให้แมนต้าเล ขึ้นแล้ววะ แมนต้าเล ทำสกอร์ที่31ให้ทีมแบงค์เฉือนชนะทีมไว้31-30อย่างสุดมันครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ นี่เป็นเพียงแค่แมตช์ที่ 2 เท่านั้นนะครับ
ครับผมโอเคโอเค นอกเหนือขออนุญาตน้องอะตอมนอกเหนือจากสร้อยสวยๆแล้วมีรางวัล gift set จากแลคตาซอยด้วยเสียงปรบมือด้วยนะครับ
โอ้สุดยอดมากเก่งมาก
ครับผม พี่โอมสักกว่าเดิมหรือว่าจะให้เขาไล่มา
ก็ทีละเกมครับผมว่าทั้งสองฝั่งแข่งขันกีฬากันก็อยากจะชนะไปเรื่อยๆ
ครับ
ทีละเกมวันนี้ทุกอย่างดีครั้งหน้าเป็นยังไงไม่รู้เพราะว่ายังไงเขาคงแก้เกมมาเราก็ตั้งใจทำเรื่องที่เราทำต่อไป
ก็ดีใจครับพี่ๆในทีมก็เล่นกันดีมากๆเลยครับทุกคนช่วยกันได้ดีมากเลยครับ
และนี่ครับพี่มาร์คของเราเป็นแบกอีกคนนึงครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับเกมเมื่อกี้
ก็ถือว่าเป็นเกมที่